ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กองบายน้องเนย เนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อย โทร 0945369689
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงเป็นดั่งแสงนำใจของคนไทยทั้งชาติ ทรงเป็นการรวมพลังขององค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน เครือข่ายโรงพยาบาลจากจังหวัดต่างๆ และประชาชนทั่วประเทศ ในปีนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษ ที่ได้รับพระมหากรุณาได้ดีที่สุด และกิจกรรมให้ประชาชนมีส่วนร่วม ออกกำลังกายรักษาสุขภาพมากที่สุด จึงเกิดเป็นขวัญกำลังใจนำความปลาบปลื้มใจมาสู่คณะผู้จัดงาน และผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้า ที่มีต่อเหล่าปวงชนชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ลำดับต่อไปขอเรียน
หรือ2% โรคหลอดเลือดสมองเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งในเพศหญิง และอันดับ3ในเพศชาย ในประเทศไทยพบว่าผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล จะเสียชีวิต5%และพิการ70%ซึ่งนอกจากความพิการทางกายแล้ว ยังมีผลทำให้เกิดความจำเสื่อมในภายหลัง โรคหลอดเลือดสมองเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้90%ถ้าประชาชนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ปรับพฤติกรรม ลดความเสี่ยง หรือได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที การจัดงานในครั้งนี้ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีการขับเคลื่อนโครงการ แส สำหรับกิจกรรมออกกำลังกายเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดกิจกรรมออกกำลังกายในรูปแบบการเดิน โดยให้ประชาชนทั่วไปทุกเพศ
นครศรีอยุธยาของเรามีผู้สมัครอยู่ประมาณ 1,400 กว่าคน แต่ครั้งนี้มีผู้สมัครถึง 1,800 กว่าคนเกือบ 1,900 ต้องถือว่า 3,800 นะครับ 3,800 3,850 กว่าคน 3,855 นะครับ เกือบ 4,000 คนขึ้นมาหลายเท่าตัว นะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราและคนที่มาทำงานที่นี่นะครับ แล้วก็คนที่จะต้องมีร่างกายที่แข็งแรง ผมคุยกับคุณหมอเมื่อสักครู่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านได้พบกับท่านองคมนตรีครับศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย นะครับ ท่านเพิ่งป่วยโรคในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ท่านบอกก็คือญาติพี่น้องนั้นครอบครัว
ด้านหน้าเลยค่ะ เราจะใช้เวลาประมาณ 5 นาที
Under the starlit sky, we kept the dream alive when it was burning low.
ช้าๆนะครับก้มและเงย
I didn't know it then. Love ain't easy. I let up all night. Don't let me down, let me down. We'll make it
หมุนไปด้านหลัง
No matter what it'll take, I'll be there anyway.
4 3 2 ออกด้านข้าง
Follow me now.
สลับขึ้นบนลงล่าง กางแขนบิดลำตัว
My side, all through the lows and highs.
นั่นแหละครับ
Nothing can change my mind, no matter what you do. We found a higher love now. Too high to wanna come down.
บิดลำตัวออกด้านข้าง
If it gets too much, I'll be
มือและเท้าสลับกัน แกว่งแขน โอเค อันนี้เป็นช่วง
ปลายเท้า ส้นเท้า อันนี้เราวอร์มหน้าแข้ง กับน่อง นี่ โอเคนี่ก้าวขาขวามาด้านหน้าแล้วพับตัวลงแบบนี้ โอเคก้าวขามาด้านหน้าแล้วก็ดันก้นไปด้านหลังครับ ยืด แล้วมาเชงโอเคสองรอบรอบไปก้าวขาขวาออกด้านข้างซ้ายหลัง เปลี่ยนข้าง ก้าวออกด้านข้างก้าวแค่นิดหน่อยก็ได้ครับก้าวแล้วย่อชึบ ดี อันนี้วอร์มสะโพกนะครับกับกล้ามเนื้อต้นขา ได้ไหมได้ไหมข้างหลังได้ไหม
ผู้ที่ให้ความสนใจสมัครร่วมโครงการด้วย อีกครั้งหนึ่งนะคะพร้อมๆกันนะคะ 5 4 3 2 1 เหรียญรางวัลหมดเลยนะคะ อย่าเบียดกันนะคะค่อยๆออกไปนะคะเรากลับสู่เส้นชัยที่เดิมนะคะตรงไปแล้วเลี้ยวขวานะคะสำหรับ5 กิโลนะคะ ชัยก่อนนะคะเพื่อมารับเหรียญค่ะสองรอบนะคะ มีทีมงานน้องๆนิวเจนนะคะคอยให้กำลังใจแล้วก็จะพาพี่ๆวิ่ง เดินเพื่อสุขภาพในชุดที่สองนี้นะคะในชุดที่สองนะคะท่านที่สมัครใจจะเดินเพื่อสุขภาพนะคะในชุดนี้ผู้บริหารนะคะที่กำลัง ขอให้ทุกท่านเดินอย่างมีความสุขนะคะแกว่งแขนแรงๆค่ะ
เป็นหัวหน้าครับเดินตรวจครับอันนี้ตรวจฮะ
อยู่กับนักวิ่งอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นท่านเห็นสัญลักษณ์เห็นลูกโป่งตรงนี้เรียกได้เลยนะคะ